สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเอื้อเซตหน้าหมีแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
คลิปคลิปนี้เอื้อเป็นคนตัดนะครับ
มีเสียงครับ ไม่ตัด
ตัดครับ
นี้มีเสียงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่นเอ่อ
เห็นคลิป
Asylum นะครับ เป็นโรงพยาบาลบ้าที่มุดเข้าไปในภูเขาเนาะ
<laughs> เห็นเห็นคลิป
เข้าไปในภูเขาอะไรวะ
เห็นเห็นคลิปที่แล้วไหมไอ้ที่ที่ไอ้เอื้อตัดอะไอ้เหี้ยแม่งตัดแล้วบอกจะลงช่อง พี วี เค บี แล้วแม่งก็ไปลงช่องตัวเองแม่งเป็น อี พี หนึ่งตัดไม่เสร็จสักทีอะ อี พี สองลงก่อนแล้วเนาะเอื้อเนาะ
ตีช่องกูเหรอ
อืมกูดิเครดิตช่องมึงอะไอ้สินแปลภาคไอ้สินภาค
เอ่อเปิดเปิดเสียงดังๆแล้วก็ถ้า ถ้าในจอของคุณอะไอ้ flashlight มัน เอ้ย flashlight มันอ๋อถ้า flashlight มันโหลดช้าหรือไม่โหลดก็เพิ่มระดับกราฟิกให้มันสูงๆขึ้นมันก็จะ กลับเป็นเหมือนเดิม
กูไม่เพิ่ม โอ้ย
Eagle
มั้งแต่เริ่มไม่หรอ
ปกติเพื่อนเขาไม่เปิดเสียง
โอ้ยปุ่นไอ้เหี้ยเสียงมึงดังยังวะเดี๋ยวปิดแป๊บ
คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับ
คลิปนี้ไม่มีเสียง
ก็เลยจะมาพากย์เองเนาะ เสียงนะครับ
อ่าแปลดิสิน
ถึงจะเคยเล่นไปแล้วก็เหอะ
ทำไมมันค้างอยู่นั่นเนี่ยเพื่อน
อ่ะเอ่อ แก
yes
ก็ คำเตือนว่าไอ้นี่มันอาจจะทำให้เกิดการช็อก ช็อกตายแล้วก็อะไรสักอย่างการคำเตือนนะพวกอ่อนไหวง่ายก็
โปรด
อืม
โปรด
อย่าเล่นโอเคเข้าใจ
โปรดใส่หูฟังเพื่ออะไรวะ
ไอ โอ๊ยประสบการณ์สูงสุด
เพื่อเพิ่มอรรถรสเฮ้ยทำไมกูอยู่คนเดียว โอ้ sensitivity มันเยอะจังวะ
เอ้า
อันนี้แมปพี่อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
มันแหลกมากครับ คนดูคลิปนี้ทนดูไปกัน
คุณคือนักสำรวจ คุณคือนักสำรวจ
เฮ้ยเสียงเป็นใครวะ
คุณมาที่นี่เพื่อ เพื่อสำรวจเอ่อ
คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับ
Asylum ในยุคปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ใช่ว่ะ
หี <laughs>
เฟรมเท่าเอ้ยเฟรมเอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบมาเฮ้ยเ
หี
แต่ปาล์มคลิปไม่น่ากลัวของมึงอ่ะจำไว้
ดี๋ยว เออแค่นี้แหละ
อ่ะเพื่อนของเขาของเขามีกระดาษอะไรอะไร
หี
อ่ะ
ของเขาของเขามีกระดาษอะไรไม่รู้โผล่มา
เดี๋ยวใครใครไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวกูลดลดเสียงลงก่อน
เพื่อนเอ้าเพื่อน
อะไรพวกกูพูดน้อยอยู่แล้ว
กระดาษอะไรมันขึ้นมันขึ้นหน้าจอเขาอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างใต้อ่ะสิน
เดี๋ยวมันหายเอง
เอ้ยปาล์มหน้ากระดาษหน้าจอบังกูอยู่อ๋อโจนาเป็นคนหาย
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายเอง
เร่เปิดหาแม่มึงอะ
ไม่ได้เปิด
ไอ้เหี้ยไอ้เปิด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
รีบเปิดหาแม่มึงอะครับ
เหี้ยไอ้หน้าหีควย
อย่าไปเปิด
เพื่อนเองหาดีที่ไฟ
สวิตช์ไฟ โอ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยปุณเปิดได้นี่ไงเนี่ยปุณเจอจุดไฟแล้วหรือเปล่าวะ
้ ไอ้สินมันอาจจะมีอะไรบ้างข้างหลังนะ
นี่ไง
เดี๋ยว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 
คลิปนี้ก็ทนดูแบบแหลกๆไปนะฮะ เพราะว่าไอ้ปื้มคอมแรงมาเล่นไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน flashlight กูไม่โหลด
เสียงรำคาญใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
flashlight
เพื่อน
ดูไฟ
มึงโหลดไหม
เองเจอเพื่อนนี่อ๋อเพื่อนเองต้องเออหากล้องของขวัญตาม
แป๊บไอ้เหี้ย
map ก่อน
เดี๋ยวมา
จริงเหรอ
เอ้ยเพื่อนเองลองกดสองดิมันมันเป็นเครื่องสแกนด้วย สแกนหาของ
อุ้ย
อุ้ย
คุณ มันเข้าไปได้แน่เลย
<laughs> ไมครับเหรอ
เอาเข้าไม่ได้
ไมครับเหรอ
เออ เอ้าเปิดไฟแล้วเอาเปิดไม่ได้เอา
อ้าวเพื่อนอ้าวททำไมมันมืดอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยทำไมไฟมันขึ้นถี่จังอะ ต้องมีผีแน่เลยเฮ้ยเปิดเอ้า
The The light are on
อ๋อไฟเปิดแล้ว
มันเปิดแล้ว
อืม
โอ้
อ๋อไอ้ปาไม่ใช่เราไอ้ที่ที่กูเปิดตอนนั้นมันมันมันไม่ใช่สวิตช์ไฟเว้ยอันนั้นมันเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานหรืออะไรสักอย่างแล้วมันจะมีบางอย่างเปิดขึ้นแล้วปริศนามือปริศนารูปหัวใจ
โอ้ ปริศนาฟ้าแลบ
เอ๊ะ
รถบรรทุกลง
ไอ้เหี้ย
มือปริศนารูปหัวใจ
แต่ว่า
ผีโผล่มาทั้งวันเลย <laughs> โหทั้งวันเลย ใจจริงว่าท่านเป็นยังไง
กลัวผี
ปาล์มห้องน้ำไม่ปาล์มห้องน้ำ
เอาเพื่อนอะไรอะอะอะไรอะไรขึ้นหน้าจอเขาอยู่แล้วไม่รู้อะ
ไอ้ยนี่คืออะไรอ๋อ generator เปิด generator อีกแล้ว
อุ้ยเสียงแรก
ปูนคิดไปเองเฮียลมพัด
เนี่ยคุณไอ้เครื่องนี้มันเครื่องเครื่องเครื่องตรวจจับอะไรอะไอ้เลขสองอะ
ไม่
เฮ้ย
ผีเปล่า
อ๋อ
ของขวัญของขวัญ
ไม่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 มันเป็นนี่หาของหา
เปิดของขวัญเปิดของขวัญเปิดของขวัญ
หาของใต้ดินเหรอ
เปิดของขวัญเปิดของขวัญเนี่ย เอ๊ะอ๋อ มันใช้เก็บของขวัญ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อเพื่อนเดี๋ยว
เออ
เอาเอามาเขย่าเซลฟี่เป็นกิฟต์อ่ะ
ไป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 ฟังก่อน เออประเด็นกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเกมนี้มันแยกกันนะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเก็บไปแล้ว
นอน
ไอ้เอื้อหลังจบคลิปนี้กู
แต่มัน
เออมันแยกกันมันแยกกันแยกกันปุน
ขอคลิปเขย่าเขย่าของขวัญเนี่ยนะเอื้อ
โอ้ไม่หนุกอ่ะไม่หนุกอ่ะมันแยกกันอ่ะ
เรีย เฮ้ย
อะไรแยกกันวะ
ไอ้ปาล์มมีชั้นสอง
อะไรแยกกันไม่หนุก
ก็บอกของขวัญไง
กระเป๋าอ่ะของขวัญอ่ะของของขวัญมัน
ของขวัญมันต้องเก็บของแต่ละคนเอง
เออ
อ๋อ
ไม่หนุกเลย
เป็นไอ้เครื่องที่มึงถือเหมือนเครื่องหาแร่เลย
เอาไปหาเพชรหาทอง
เอ้ยมีมือด้วยปุนมีมือด้วยเศษมือเศษมือเอ้ยไม่เศษมือ
เนี่ย
ตัวอุ้ยโอ้ตัวอะไรอ่ะ
เออแล้ว เฮ้ย
หี โอ้ยทั้งวันเลยวันนี้
เฉียวะ
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูนั้นแล้วมันไอ้เนี่ย
เออ
ที่ไหนอ่ะ
ใจเนี่ย
ฟ้า
ที่ไหนเพื่อน
ฟ้าผ่าเจียวมาไอ้เหี้ย
อ่ะเพื่อนไฟฉายใช้ไม่ติด
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยถีบประตู อ๋อถีบประตูไม่ได้อ๋อที่กูเข้ามานี่หว่า
เพื่อนเขาเจอเขาเขาเจอประตูอ่ะ
โอ้ยโคตรแหลกเลยกูไม่น่าอัดเลยปื้มน่าจะเข้ามาอัด
อุ้ยสิสิเพื่อนเขาเจอตัวอะไรไม่รู้
เจอแล้วเจอเพชรเปล่า
ตาตาตาแดง
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
อุ้ย มันเป็นแมงมุมไอ้ปุน
อาวอ
แม่
ให้ตาแดงเว้ย
นี่คืออะไร
รอ มึงอะ
เฮ้ย เฮ้ยเราเราไม่ควรอยู่นี่เราไม่ควรอยู่นี่เราไปที่อื่นกันเอ้ยปาล์มปาล์มกูเจอของขวัญกูเจอของขวัญ
ตาแดงๆ ฮะของขวัญเอามา
เจอของขวัญเจอของขวัญ
เอามาเขย่าดิ
ตกไหนจะเจอ
ไอ้เปรม
อะไรเขย่าของขวัญไอ้ปื้มไม่ใช่เหรอ
อ่า
หยิบไอ้ปื้มอ่ะหยิบไอ้ปื้ม
ไม่ไอ้เอือ มึงอะเอือ
ไม่ไอ้ปื้ม
ไอ้เอื้อมไอ้
มึงอะ
เป
ไอ้ไอ้แม่เย็ดแม่เอิญมันเก็บไม่ได้มันทำไงอ๋อได้ละต้องเดินเข้าไปใกล้
ยืนให้ยืน
จะไปต่อไหมอุ้ย
ๆตาแ
ไอ้จินกูหมายถึงไอ้
เอ้ย
ดงๆ
เอ้ยจริงๆเขาบอกไม่ให้เข้ามาเนี่ยเราควรไปจากที่นี่เออช่างเถอะกูใจนักสู้อยู่แล้ว
เราอยากได้แบบ ending
เอ้ยตีนเราเจอต่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยัง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงของของขวัญในปูนนี่ของขวัญของขวัญอยู่นี่
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เขย่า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 
เข้าไปไม่ได้
เก็บไง
ไปเลย
เก็บไง
เอ้ยนี่ปุ้น ได้ปะ
ไอ้เข้าไปอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยได้แล้ว
เอียงตัวเข้าไป
นี่นี่เข้าไปทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้
เพื่อนตรงนี้มีทางไปต่อ
ไอ้กล่องของขวัญมันต้องเป็นวงกลมไม่ใช่เหรอกล่องที่ปื้มเขย่าอ่ะ
สินไปได้สินสินไป
ได้ปะ
เอ้ยมีท่อไอ้ปั๊มมุดดิเป็น impostor เลย
เหมือนเขาเคยเล่นแล้วเลย
อันแบ็กเดทเปล่าเพื่อน
เหรอ
โอ้มีโอ้ทั้งซ้ายบนหน้าหลังโอ้เพียบ
เฮ้ย
โอ้ยคลิปกระตุก
เลย
เฮ้ย
จิตกระชากใจกูต้องซื้อคอมใหม่แล้ว
ตันตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
อุ้ย
ปามีรู
สินสินสินไปเลย
เฮ้ยไม่ไม่สำรวจทางซ้ายก่อน
ไม่ไม่ไปไม่ได้ปาเอ้ยทางซ้ายดูแล้ว
อ๋อ
อืมเราไปสิไหม
บุญไอ้บุญลงมาเร็ว เออไอ้ปาล์มลงมาเร็วลงมาเร็วมันไปข้างหน้า
จะไม่มีอะไรมาจากท่อใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
หี
นี่คืออะไร
อุ้ยข้างนอกกราฟิกสวยเกิน
อ๋อ อ๋อนี่คืออะไรทิปตัว
สินสัตว์กูยังไม่พร้อม
เสียงไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อะไรวะ
สีผู้นำสีผู้นำไปเลย
อะไรมึงก็ไปดีโอแม่งตัว
นำหน้า
เร็วเด็กผมแดงหัวตั้ง
ฟินิกตัวเปิดเลย ไอ้เขียว
อะไรวะ
เขียวของขวัญของขวัญ
เอ้ยจับมาเขย่าเออ
ไปเลย
เฮ้ย
อันนี้เออลืมบอกเรามีช่อง พี เอ็ม เค ดี บี กับเอ่อเอื้อแซดหน้าหมีมานั่งดูด้วยนะฮะ
ช่องก๊อปช่องก๊อปช่องก๊อป
เขาบอกอะไรเป็นไอ้นี่ต้นต้นคลิปไอ้เหี้ยเฮ้ยกลางคลิป
ช่องก๊อป บุญ บุญมึงเห็นนั่นปะ
Star Wars
อุ้ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เข้าไปดิ
ติด
อะไร
ปาล์ม
ดาวิเดอร์
โอ้
ปาล์มปาล์ม
ดาวิเดอร์สิ
ใช่ไหมเราเคยเล่นแล้วใช่ไหม
เอาไป ปาล์ม เอา ปาล์มนี่
เร่
จะได้ละ
เดี๋ยวไปเดินหน้ามึงอะ เออ
กลัวข้างหน้ามันมี
อุ้ย
อุ้ย
โอ้เอ้ยโอ้ Jumpscare ช้าไปเปล่า
ไอ้ที่เมื่อกี้บอก Star Wars
เดี๋ยวกูถอดกูถอดไอ้นี่ก่อน
จำ Jumpscare ช้าไปเปล่า
ไอสินจะเลือก
เฮ้ยอันนี้มันห้องสิบไปปุ้น
ไหน Jumpscare วะไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
ห้องห้องห้องกล้องนะห้องกล้องห้องกล้อง ห้อง
ห้องกล่อง
ห้องห้องที่กล้องอยู่ห้องสิบอะ
อุ้ย
เฮ้ย
what
ดีมั้ย
โอ้อันนี้กินกินอะไรนะไม่ใช่เลย
อ๋อมีกลิ่นหอมๆมาด้วย
โอ้ โอ้นี่มันกลิ่นนี่มันกลิ่นของคนตายหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนตายกลิ่นของศพหรือเปล่า
กูว่ากลิ่นหอมดีนะสิน
เฮ้ยปาล์มกูถีบตูเข้าไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยกล้องห้องสิบอ๋อเปิดไม่ได้
ไปเลย
ปาล์มปาล์ม มันจะ
เอ้า
ไม่เห็นเป็น
เฮ้ย
มีที่ไหนบ้างวะ
ไรสิน
เปิด
ที่เราเล่นเกมผีแล้วมันน่ากลัว
ปาล์มกูเปิด กูเปิด generator แล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
พวกมึงอยู่ไหนกันกูกลัวไอ้เหี้ย
แก
ปาล์มกูกูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึง
โอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์จริงแม่
เปิด generator แล้ว
กูอยากแบบเดินแบบใจใจแข็งอะใจแข็งแบบไม่มีอะไรเลยอะไม่กลัวไอ้เหี้ยอะไรนั้นเอ้า
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดหมดแล้วหมดแล้ว หมด
มันไม่มีอะไรละ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไป
ไปถึง
ไปชั้นบนไปชั้นบนอ้าวตรงนี้เข้าได้เหรอ
ไม่ตอนแรกเปิดไม่ได้
อ้าวตรงนี้ตอนแรกเปิดไม่ได้เอ้ย generator อีกแล้ว
ใช่อันนี้ใช่กล้องห้องสิบป่ะใช่
เออมันกำลังนั่งเรียนอยู่เฮ้ยนี่คืออะไรวะอ๋อแผ่นซีดี
มึงเอาแผ่นซีดีมาใส่ดิ
เออไปเราไปชั้นสองดีกว่า
อืมฮึอืมฮึ
มึงไม่เอาแผ่นซีดีมาใส่คอมเหรอหรือมันทำไม่ได้
ไปได้
ทำได้หรือเปล่า
I don't know
โอ้
มามาเฮ้ยสินสิน
ต้องมี
พวกมึงหายไปไหนพวกมึงหายไปไหนพวกมึงหายไปไหน
สินหนีปาล์มสินหนีปาล์ม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนขึ้นบันไดมาเฮ้ยเสียงมาแล้วปุ้นเสียงมาแล้ว
ข้างบนปาล์มข้างบน ปาล์มมานี่อ่ะ มานี่ปาล์ม
ปุ้นเสียงมาแล้วปุ้น
ปาล์มเองตากล้องเองต้องนำหน้าปาล์ม
เฮ้ยเจอแล้ว
นำเฮียอะไรมึงให้ไอ้สิทธิ์ใจถึงนำหน้าดิ
ไอ้เลยเดี๋ยวกู
แต่จะพึ่งได้นะ
แฟลชเปิดเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเจอรู
ไม่คนพึ่งได้นะมาก
หนีหน่อย
เอ้าขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ทำไง
หมดแล้ว เขาเขาว่าเขาว่าทางเดิมแหละแต่แค่ประตูประตูมันบังคับเปล่าบังบังคับให้เปิดให้เปิดทีละบานล็อกแบบต้องหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
อ๋อ คือมันต้องเปิด generator ก่อนป่ะเพราะทุกครั้งที่เปิด
อาจ
generator อะมันจะมีไอ้นี่เปิดประตูอันอื่นเปิดได้
ต้อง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 รอดูก่อนเผื่อเผื่อใช่
ตึก ตึก ตึก
เราเราก็เปิดหมดแล้วนี่หรือว่ายังวะ
ไม่มันมันไม่มันมีบางห้องที่ไม่เปิด
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับห้องนี้ห้องที่สิบสามอันนั้นห้องสิบเราเปิดห้องที่สิบสองยัง
สิบเอ็ดยังไม่เปิดเลยป่ะเอ้ยอ๋อเออว่ะ
อันนี้ห้องสิบเอ็ด
นี่ห้องสิบสองเรายังไม่ได้เปิดเพื่อน
หมดแล้ว
เอาเหรอ
อันนี้เปิดเปิดเปิดอ๋อใช่ใช่จริงจริงด้วยสินมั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 นบังคับเปิดอุ้ย
กูไม่เข้าไปได้ไหม
เฮ้ยมีท่อเฮ้ย อุ้ยไอ้ปาล์ม
โอ้ไอ้เหี้ย ไม่คืออันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์เว้ยถ้าตึกมันมันมันเอียงได้มันจะทำให้ของพวกนี้มันไหลได้ใช่ใช่
จริงเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อนั่นกูรู้ปาล์ม
อืมอืม
เฮ้ยปุ้นมีของขวัญไอ้ปุ้นมีของขวัญแถวนี้เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วของขวัญของขวัญ
ถ้าตึกถ้าตึกมันสูงสูงอ่ะ
นี่คืออะไร
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อเอ้ยกูว่า
อ๋อ
เออ
เราควรทำตามไอ้นี่ก่อนมั้ง
ตามอะไร
ไปไป
เรายังไม่ได้
เอา
นี่
ขึ้นข้างบนเลย
กูลงมาแล้ว ลงแล้วขึ้นไม่ได้เอาขึ้นได้ลงลงลงไอ้ปาล์มกูอะไร
มึงจะลงเหรอ สินแล้วประตูนั้นน่ะ อ๋อเออว่ะประตูนั้นประตูประตูที่ยี่สิบเอ็ดแสดงว่ามันต้องมีประตูเยอะๆอยู่ข้างใต้แน่
อย่าพึ่ง ไม่ไม่ ทุกเรื่องสามอะมันน่าจะเปิดได้แล้วแต่ว่าเรามาดูนี่ก่อน เฮ้ย ปุดจัดไปดิ เปิดดิโอ้ยเชี่ยไม่เข้ากัน
เข้า
ๆไอ้ปุ่นเดี๋ยวกูเปิดอันติให้
อ้าวไม่มีอะไร
เอ้ยทีบทีบกองอืมอืม
อื้อหือลูกบอลลูกบอล เข้าโกเข้าโกสวย
เฮ้ยโอ้ปุน
พี่ลืน
ไม่ใช่อันนั้นกล่องปัดไฟ
กล่องปั่นไฟ
อ๋อ
อะไรเหี้ยมึงเห็นไอ้แบบ ลูกตาดักวีเดอร์ไม่ได้
ตามไปเดินได้มึงอะ
<laughs> ตาดาร์คเวเดอร์เหี้ยเอาทำไมมันเปิดแล้วเป็นสีเขียวอันเดียวอ่ะ
เอ้ ย
ไปไปเราไปเถอะเราไปห้องสิบสามดีกว่าเตะกองเตะกองเตะกอง
เข้าโก
พี่ลืน
ความคลิปผีนี้จะใส่เพลงไหมมันไม่มีความน่า
สวย
อืม
กลัวแล้ว
อืมอืม
อุ้ยเสียงอะไรอะ
แค่
ก็ปาล์มไม่มี
กระจอก
มันไปแล้วปาล์มเชื่อกู
กระจอกกูไม่กลัวเด็กปสี่
เล่นคลิปผีมันไม่มันไม่น่ากลัวเลยวะหรือว่าเราพูดมากเกินไป
ใจมันจะเต้นตึกตึก จิ้วจิ้วอีกนานไหมเฮีย สินอย่าพึ่งสินอย่าพึ่ง
อีเหลอ
สินโอ้ยเฮียไม่กลัวเฮียเลยเนาะชีวิตมึงอะ
เสียงอะไรวะ
แต่ก็แม่งเดินหลังสุดเลย
โอ้โห
เอามันไปไม่ได้
ว่าไปชั้นบนนะสิน
เออชั้นบนแล้วมันจะมีเพื่อนเพื่อนเรารออยู่คุณ
ไม่มี
สินใจกู
เพื่อนคนนั้นน่ะ
หรอก
เต้นตึกตึก
ที่มันมีตาแดงๆอ่ะ
ตึ๊ดหัวใจมันดูคลิปเต้นเหรอ
อีหน่อย
ไม่เห็นมีเลยทำไมใจเต้นแรงขึ้นวะ
อืมกูไม่ได้เล่นกูจะพูดน้อยๆแล้วกัน
เจอเค้กไงบุญเจอหน้าเค้กไง
โอ้ยเปรม
ที่ตั้ง
ว้ายไอ้เฮียเอ้ยเย็ดแม่หน้าหีจังไรสะทุน
ตามบินได้
ไอ้เพื่อนไปเจอ
หมาไอ้เฮีย
ตามสนามบิน
ตุ๊กตา
หมี
ไม่มี
ติดอะไรเออ
ติดหี
ปามน้ำปามน้ำ
กูพูดหีหลายรอบจังวะ
เฮ้ยมุดท่อแล้ว
คลิปนี้อาจจะติดเหลืองก็ได้นะเพื่อน
ไปเลยปาม
แบบปิดสร้างรายได้ไปเลยไงแต่กูก็ไม่มีรายได้อยู่แล้วจะเอ๋ตัวเอง
แบบรีบปาล์มเออแหละ
โอ้มีเพื่อนตาแดงไอ้เหี้ย
เฮ้ย รักรักเอ้ยใช่เหรอปาล์ม
กูข้างผมไหม
อุ้ย
ครับกูก่อน
ไอ้ปาล์มนี่มันรังแมงมุมปะเนี่ย
โอ้เพื่อนตาแดงเพียบเลยสิน
โอ้ย ลังมาเลยอ่ะ
เอ้ยนี่ตาสีขาวนี่ตาสีขาว
สิบมึงกล้าจังวะไอ้เหี้ย
สิน สินโชคดีสิน
เฮ้ยตาสีขาว
สิน
เราเราไป
ตาสีขาว
โชคดี
เราไปไปสินไปไป
เฮ้ยนี่มันตาสีขาวอ๋อตาสีขาวอ๋อมันเป็นห้องเฉยๆโถ
จะเห็น
อ้าวทำอะไรอะให้ปีนขึ้นไปเหรอ
อ้าว
อ้าวแล้วมึงหายไปไหนอะ
ปลาเพียบเลย ยังไม่ลง รอเองเจออะไรก่อน
อ๋อนี่ไงมันมีตัวนี้อยู่ข้างหลังอ๋อ
เด้อ
ปาล์มไปปาล์มหนึ่งสองสามไปกันหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยยัดแม่หน้าหี
เฮ้ย โอ้มันแค่ generator เท่านั้น
อะไรเนี่ยห้องเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เอออะไรกันเฮ้ย
อุ๊ย
เพื่อน
เป็นยังไงเนี่ยพวกท่าน
เพื่อนครับเพื่อนมันจะเป็นไงวะถ้าหากว่าเขากลับไปที่เดิมอะ
กลับไปได้ปุ่นคุณล็อกแน่ เอ้ยเจอแล้ว
กลับไปก็ไม่ทันแล้วปุน
เจอขวัญเจอขวัญเจอขวัญตรงนี้นี่
เพราะว่ามึงบอก
เฮ้ย elevator ไอ้ปั๊ม
เอาภู
อุ้ยดี
อันนี้
พี่ตก
เอาตก
มันล็อบบี้ที่เราเล่นนะเนี่ย
เอ้า
ไอ้ภูมิตกภูมิตกภูมิตก
ไอ้เลิน
ไอ้เหี้ยลิฟต์ค้างไอ้สัส
เออไอ้บุญไม่น่ารีบเลย กูเดินมานิดนึกว่ามันจะไม่ล่วงแค่
ผมพี่ตก
ล็อบบี้ที่นี่ไงล็อบบี้ที่พวกมึงเล่นกันนะเข้าเกม
elevator
เนี่ยหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ล็อบบี้
ทำไมลิฟต์อยู่ดีๆก็ใช้ได้ ไอ้ยภูมิขึ้นภูมิขึ้น
โอ้ยไม่ต้องเดิน
ภูมิขึ้นภูมิขึ้น
อ๋อ อ๋อเข้าเข้าไม่ได้อะ
บอกชิปชิปคอนโทรล
อันนี้คือมันมันให้เสพบรรยากาศอย่าง
อุ้ย
เอา
เดียวใช่ไหมเออเอามีช็อปมี
เอากลับมา
ไม่หรอก
เฮ้ยของขวัญไอ้ปาล์มของขวัญของขวัญ
เกมมันไม่น่ากลัว
อ๋ออันนี้มันมาอยู่ที่นี่แล้วนี่
Snowman Lantern อุ้ยอยากได้
เออกด
สิ Snowman Lantern ได้แล้วถือดิ
C
ก็เจอแล้วเออ
อ๋อโอ้ได้ achievement ครับท่านผู้ชม
สามอ่ะสาม กดอันที่สามดิไอ้ Snowman Lantern น่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โอ้โห
โอ้สว่างจ้า
โอ
ครับ
เลย
้
เข้าไม่ได้
เฮ้ยถือ
The
ดูดู
อย่างงี้สีก็สวยนะ
Mimics
ในปาล์มนี้มีวิธี
อุ้ยเพื่อนเจอหุ่นเจอหุ่น
อีประตู
ไอ้เพื่อนเหมือนเพื่อนเหมือนตรงนี้จะไปได้ไหม
ตรงนี้ไปได้ปาล์มมีทีประตูข้างล่างแล้ว
ติดไปติดไปติดไป เราปล่อยปลาไว้ติดไปติดไปเราปล่อยปลาไว้ต่อ
เออ
มีปุ่น
อุ้ยไฟดับ
มันมีตัวรับตีนอ่ะเออ
อุ้ยสินตัวอะไรมาไม่แมงมุมแมงมุม
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยมันมา
มันมา มันมา
มันไปมันไป
เฮ้ย เหรอมันกลัวกูไง
เลิน
สิมึงน่าเกรงขามอะพึ่งได้จริงๆเลยมึงอะ
มัน มันมัน
ไอ้เหลิน
มันกลัวคนผมตั้ง
อ่า เฮ้ยเปิดไม่ได้
ไอ้สิมึงผมตั้งผมฟูเลย <laughs> มึงดูดิ
เอาแบบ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 
<laughs>
ไอ้เหลินเฮ้ย
ใส่ มึงแต่งตัวโคตรเบียวเลยสินะ <laughs> เอาจริงไหม
ไป
มึงไม่แต่งตัวเหมือนกูบิดเทอร์พี่อะ
เฮ้ย
ที่เป็นนกกำลังบินอยู่
อันนี้จบแล้วเหรอ โอ้ยโรงพยาบาล
เฮ้ยไอ้ปั๊มปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มหลัง
อะไรหลังอะไรวะ
เฮ้ยมันมา
หลังอะไรมึง
ไหนวะ
อีแบบ
ตอแหล
ไม่มีหรอกเขาพูดมาแล้ว
อะไรปุ่นมันต้นไม้โว้ย
ไม่เขาเอา
เอา
อ๋อ cutscene
คืออะไรเสร็จแล้ว
เอาแค่นี้เหรอ ไม่เห็นมี Jumpscare เอ้ย
ไอ้เอื้อสปอยดิ
เอ้ยตืดตืด
เฮ้ย
ดื้อ
ตืด
ไฟฟ้า
ดื้อดื้อดื้อ
ตืด
เขียว
ดื้อ
ตืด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 
ไอ้เลิน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง PALMzhNaHmee
ไอ้เลย
กินเลยพรุ่งนี้ก็ได้
นะครับแล้วก็เอื้อแซดหน้าหม
มึงกันบีมึงกันบีมึงกันบี
ไอีชนะหมีนะครับ
พี เอ็มเค
มึงกันบีมึงกันบี
ดีบีนะฮะ มึงอย่าพูดแทรก
ไอเทียทีเอพูชิด้วยครับเทลเกมเมอร์
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวไอก็ได้ ไม่ก็ขึ้น ไม่ต้องขึ้นก็ได้เออ
แต่ไว้ใน description
อ่า
ไม่ได้ปิด
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถึงแม้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรผมก็ฝากช่องมันไว้นะครับ ก็
ช่วย
ไอเอื้อก๊อปคลิปกูไอเอื้อก๊อปคลิปกู
นี่เอื้อเป็นคนตัดนะครับ
ไอเอื้อก๊อปคลิป